สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตกจ้า ฝนตก ฝนตกก็มาเบิ่งสวนคือเก่า บักเขือเทศกำลังเป็นหน่วยใหญ่เลยจ้ะ เด้อ เป็นหลายอยู่เด้นี่ นี่นะ หน่วยใหญ่ เบิ่งต้นบวบจ้า ต้นนี้ บวบใบกำลังงามเลย นี่ ต้นบวบ ต้นบักพริก ที่มันน้อยจ้า ก็เลยได้ปลูกแออัดกันแบบนี้แหละ เบิ่งถั่วแระก็กำลังเป็นหน่วย แตงกวาก็กำลังเป็นหน่วยน้อยๆ จ้า ต้นบักเขือก็มี ตอนนี้มันกั้นอยู่ มันไปยาก อันนี้ต้นบักหุ่งจ้า อันนี้ต้นบักเขือ ตะไคร้ เดี๋ยวจะเลาะพาเลาะไปทางพุ้นแล้วจ้ะเด้อ กำลังเป็นดอก ต้นกระเจี๊ยบ ฝนตกแต่ก็มาสวนคือเก่า เป็นห่วงผัก <laughs> นี่ก็ต้นแตงกวา เป็นดอกหลายแล้ว ทางพุ้นเป็นหน่วยน้อยๆ แล้วจ้ะ นี่แหละ ต้นบักถั่วแระ ถั่วลิสง อันนั้นต้นกระเจี๊ยบสีแดงบ่ อันนี้ต้นถั่วพู นี่แหละ พี่น้องเบิ่งเด้อ ต้นบักบวบแบบเป็นหน่วยละ มันไปใกล้เพิ่นบ่ได้ดอก เพราะว่าฝนตก นี่แหละจ้ะ เบิ่งสวน อันหม่องนี้ หม่องนี้จ้า เป็นกระเจี๊ยบสีแดง ผักบุ้งคือเก่า ผักบุ้งนี่ก็ตัดรอบที่สองแล้วจ้ะ เนี่ยก็ยังงามคือเก่าอยู่ผักบุ้ง เขือเลน ข้าวโพด ข้าวโพดฝักกะทันได้ใหญ่ เนี่ยจ้ะ ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดไอ้พันธุ์มาจากบ้านเฮาเด้นี่ ไอ้ที่ว่ามีเม็ดสีขาวกับสีม่วงๆ ผสมกันนะ เพิ่นเอิ้นว่าพันธุ์อิหยังบุ สุก็บ่รู้คือกัน จำบ่ได้ แล้วก็บักถั่ว เดี๋ยวเด้อ สิซูมให้เบิ่งข้าวโพด นี่ข้าวโพดนี่ เป็นพันธุ์บ้านเฮา แล้วก็นี่เป็นบักถั่วจ้ะ ถั่วเป็นหน่วยน้อยๆ แล้วเด้ เนี่ยจ้ะ หน่วยน้อยๆ แล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า